สวัสดีครับพบกันในรายการคนมีองค์นะ วันนี้เรามาคุยกันนะว่าอะไรรู้ไหม เกิดมาเนี่ยบอกว่าเป็นคนมีองค์มีเทพ งานการไม่ทำ นะ จะขอลูกเดียวขออะไรรู้ไหมขอบุญนะขอบารมีนะ ขอเงินขอทองขอแม่งทุกอย่างแต่ก็ไม่อะไรไม่ทำงานนะ บอกว่า3ตัวก็ไม่ได้อยากจะขอเป็นล้านๆนะถึงจะดีถึงจะสมหวังแต่พอได้เป็นล้านๆก็ไม่ได้ใส่ใจสนใจเอาคืนจนหมดกลายเป็นบ้าเป็นหลังไปก็เยอะ นี่เรื่องจริงนี่เอาอะไรมาเล่าเอาความจริงมาเล่า นะความจริงคือเป็นสิ่งไม่ตายมีเยอะคนที่แบบว่าอยากจะขอ นะขอเงินขอทองขออะไรไปเรื่อยนะบอกว่าถ้าทำงานรับใช้องค์เทพเนี่ย ท่านทดสอบเราทั้งเวลาหนึ่ง ทั้งจิตใจว่าจิตใจเราเนี่ยเข้มแข็งพอไหมที่จะทำตรงนี้ได้ไหมนะบางคนเนี่ยไม่เข้มแข็งบางคนหนีไปตั้งนานแล้วก็มีเยอะแยะนะไปบวชเป็นพระหนีไปทุกอย่างเพราะอะไรรับไม่ได้ นะเป็นเทพเนี่ยเป็นองค์เราจะต้องเกิดมาร่ำรวย เงินทองมหาศาลนะ พอเกิดมาร่ำรวยเงินทองมหาศาลจะต้องไม่ลำบากนะเพราะว่าเองไม่ทุกข์อ่ะเองไม่ทุกข์เองจะรู้ไหมล่ะความทุกข์มันเป็นยังไงแล้วเองจะช่วยคนหรือเปล่า นะเขาให้เกิดมาเนี่ยเกิดมาไม่ได้เกิดมามีความสุขเขาให้เกิดมาลำบากอยู่กับคนที่เขาลำบาก แล้วเกิดมาเนี่ย เขาให้สติปัญญามานะ ไม่ได้ให้อะไรมามากมายอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์หลายๆคนนะบอกแล้วผมฟังว่าอะไรรู้ไหม ถ้าหนูจะให้หนูทำงานเนี่ยต้องเอาเงินมาให้เยอะๆแล้วหนูจะเอาไปแจกแน่พูดอย่างนี้บางคนบอกว่าหนูอยากได้บ้านได้รถ ถ้ามันได้ง่ายอย่างนั้นน่ะ คงไม่มีร่างทรงที่เขาลำบากอ่ะมาทุ่มเทช่วยคนในตลอดหลายสิบปีหรอก คุณรู้ไหม กว่าร่างทรงใครสักคนหนึ่งเนี่ยก็จะโตขึ้นมาและเป็นที่ยอมรับของคนเนี่ย เขาต้องช่วยคนไม่รู้เท่าไหร่ คุณรู้หรือเปล่าบางคนน่ะอาจจะล้ม ล้มเท่าไหร่ก็ไม่รู้ล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีก มันไม่มีอะไรหรอกที่แบบว่ามาแล้วเราจะสำเร็จเลย ถ้าเราสำเร็จเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่โลกมนุษย์มันก็ไม่ใช่อุปสรรคนอกจากคุณจะสร้างบุญบารมีเหลือล้นนะ สร้างบุญกับบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระอริยสาวก นะแบบชนิดใส่บาตรพระปัจเจกเลยนะคือหรือพระพุทธเจ้าเลย นะทำทานแบบว่าเป็นมหาทานใหญ่เลยนะแล้วล่วงลงมาเลยเป็นทองเลย นะทำวิหารใหญ่ๆ นะทำสังฆทานใหญ่ๆอธิษฐานจิต นะ ว่าขอคำว่าไม่มีจงอย่าบังเกิดขึ้นพระเจ้าข้าพเจ้าแบบพระอนุรุทธะ ก็ถามดูเหอะนะบุญก็ยังไม่ให้จะใส่ใจทำกันนะหลายๆคนมาถึงขออย่างเดียว ขอบ้านขอรถขอที่ดิน นะมีเวลาสวดมนต์ไม่เอาไอ้นู่นไม่เอาไอ้นี่ไม่เอาได้ไงอ่ะผมก็เจอมาหลายคนนะที่เป็นร่างทรงนะ ให้ไปช่วยคนไม่เอานะสติปัญญาบารมีไม่เอาจะเอาแต่อิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์นะเอามีด ป้าบเข้าไปนะเอาไฟเผาลนนะ นะร่างทรงองค์เทพเอ้ยนะเขาให้มาเรียนโหราศาสตร์ให้มาฝึกฝนตัวเอง นะจะไปอวดอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์กันนักหนาทำไมผมก็ไม่เข้าใจนะ ถามว่าเพราะอะไร คนเราเกิดมาเนี่ยเขาให้มาสร้างบารมีให้มาสวดมนต์ให้ภาวนานะให้มาสร้างชื่อเสียงให้กับองค์เทพต่างๆนะแล้วให้เราเนี่ยเกิดมาเพื่อสร้างบุญค้ำชูพระพุทธศาสนา ไม่ได้เกิดมาเพื่อความยิ่งใหญ่อะไรทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะตายแล้วคนเขาก็ลืมนะขนาดญาติพี่น้องยังลืมขนาดลูกยังลืมเลยไม่ไปทำบุญให้ก็มีเยอะแยะไป นะแล้วตัวเราเป็นใครอ่ะนะนี่เรื่องจริงไหม นะผมบอกแล้วนะว่าอะไรรู้ไหมถ้าดูทีวีดูมือถือสะกิดมากๆอ่ะ คุณก็จะกลายเป็นผีทีวีผีมือถือนี่เรื่องจริงนะแต่ถ้าคุณน่ะอยากอยู่ในโลกนี้ก็ไม่ต้องไปสวดมนต์ให้มันเสียเวลานะคุณก็ต้องไป ปฏิบัติเอาเองนะถ้าอยากทำอะไรก็ทำนะ ผมบอกไปแล้วนะ ว่าหลายๆคนมาเนี่ยเขาไม่ใส่ใจสวดมนต์ไม่เข้าสมาธิเขาบอกผมว่าทำยังไงจะมีทางลัด สามารถสื่อจิตสัมผัสพิเศษนะกับเทพองค์เทพพรหมเทวดานะคนมีองค์นะอยากคุยกับองค์เทพบางคนบอกว่ารอสัญญาณจากข้างบนรอจนอายุ80 90แล้วก็ยังไม่ได้อะไรขึ้นมาก็เพราะว่า อย่างแรกเลย มนุษย์ต้องมีสติปัญญาก่อน มีความรู้นะรู้คืออะไรไปหาความรู้ตรงนั้นก่อนไม่ว่าจะเป็นนักโหราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นวิชาการต่างๆที่โลกเขายอมรับกันนะถ้าไม่ร่ำไม่เรียนไม่ฝึกไม่ฝนนะก็สุดท้ายก็เหมือนกบในกะลานี่พูดจริงๆนะ หลายๆคนนะมาหาผมเนี่ยสุดท้ายกลับไปก็มีใครเขายอมรับถามว่าไม่ยอมรับเพราะอะไรคุณไม่มีความรู้นี่ความรู้จริงคืออยู่ตรงไหนบางคนอ่านหนังสือไม่ออกก็มีผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคุณมีเวลาสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาให้กับตัวเองบ้างไหม มีเวลาปฏิบัติบ้างหรือเปล่าคุณใส่ใจบ้างไหมนะนี่เรื่องจริงไหม คุณบอกว่าทำไมฉันจะต้องมารับใช้องค์เทพกับคุณมีสัญญาเขาสัญญานี่คืออะไรเพราะในขณะที่คุณน่ะก่อนคุณจะมาเกิดเป็นคนคุณเคยคิดไหม วันนี้คุณอายุ40-50 ปีก่อนคุณอยู่ที่ไหน นะเพราะฉะนั้นน่ะ ภพภูมิมนุษย์ภพภูมิกลางเนี่ยมันเป็นภพภูมิที่รวม นะพระสัมมารวมพระโพธิสัตว์ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสาวก เหล่าเทพพรหมเทวดาไว้นะถามว่าเพราะอะไรเพื่อมาช่วยคนนะจะช่วยยังไงวิธีไหนสุดแล้วแต่จะสวดมนต์มั่งแบบหลวงตามาเนี่ยพระโพมามีบารมีนะเอาบารมีพระโพธิสัตว์ลงมาช่วยคนนะก็สวดมนต์มหาจักรพรรดิช่วยคนสวดพระคาถาเงินล้านนั่งคาถาพระฉิมพลีมั่งนะของแม่บุญเรือนตมบุญเติมหลายๆคนบอกว่าอ้าวแล้วเรามีเวลาบำเพ็ญไหมถ้าคุณอยากจะได้ความเจริญก้าวหน้าในการเข้าสมาธิคุณก็ต้องมีเวลาในการสวดมนต์ภาวนาแต่ถ้าคุณอยากจะอยู่กับโลก คืออะไรติดกับโลก นะตื่นขึ้นมาจับมือถือสวดมนต์ไม่เอา นะแล้วถึงเวลาตายไปก็ไปเป็นอะไรเป็นลืบเป็นไร นะเป็นปีศาจอะไรปีศาจในมือถือนะมีนะผีมือถือผมเคยเห็นมาแล้วนะ ที่เชียงใหม่อ่ะ นะโดนฆ่าตายโทรมาคุยเล่าเรื่องให้คนฟังนะ เพราะอะไรเพราะชีวิตมันติดมือถือจนตายนี่เรื่องจริง นะมันมีนะเรื่องเนี้ย ไม่ใช่ไม่มี นะเขาบอกว่าชีวิตคนเราติดอะไรก็จะเป็นอย่างนั้นแต่จริงไหม นะ เสพ <laughs> ดูอย่างคนเสพยาดิ คนเสพยาเนี่ยเสพยาแล้วเป็นไงร้อนนะฆ่าพ่อแม่ตัวเองบอกว่ามีคนจะตามฆ่าไปกดไปฆ่าพ่อแม่ตัวเองทิ้งซะ นะเรื่องจริง นะอะไรอ่ะร้อนนะ เพราะฉะนั้นอ่ะมีเวลามานั่งสวดมนต์นั่งทำสมาธิมั่งเอาเดี๋ยวสวดพระคาถาเงินล้านจบหนึ่งคาถามหาจักรพรรดิจบหนึ่งคาถาพระชิมพีจบหนึ่ง สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรเทโยเอเรโคนายัง เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพามหาหาเทเรนะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนายานมณีนภราสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินาชาริติชิมภาริจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาภราภรังมามาโภคะมามา มหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะก็เนี่ยแล้วเอาภาพพระมานั่งจ้อง ทำไมต้องจ้องภาพพระก็เพื่อจำลงไปในจิต เป็นกรรมฐาน รูปพระเนี่ยเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน นะมีจิตอารมณ์มันจำพอจำเสร็จแล้วเนี่ยจิตมันจะรำลึกนึกถึง เวลาเราสวดมนต์เราภาวนาเราแผ่เมตตาไม่ใช่ตื่นมาก็สะกิดมือถือนอนก็สะกิดมือถือแล้วสุดท้ายเวลาตายก็ไปอยู่ในมือถือเพราะนึกถึงมือถือ แต่ถ้าเกิดจิตนึกถึงพระจิตก็จะไปเทพก็ได้ไปพรหมก็ได้ไปนิพพานก็ยังได้เลยนะเคยมีคนถามหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนว่าคนที่สวดมนต์ไปถึงนิพพานไหมถึงนะ ถึงถามว่าเห็นเทพพรหมเทวดาได้ไหมเห็นได้แล้วถามว่าแล้วจะทำยังไงถึงจะไปถึงก็สวดมนต์แล้วมองภาพพระสิจับภาพพระที่เราชอบที่สุด นะไว้หนึ่งอะไรก็ได้เขาเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานเอาละไปละหมดเวลาแล้ว ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 นะและอาจารย์โอได้ที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15นะบุญมันเกิดจากการทำนะทำเองรู้เองเห็นเองเข้าใจเองสวดมนต์เองภาวนาเองให้จิตมันจับลงไปในภาพพระ นะเอาบุญเข้าตัวไว้ตอนเป็นคนเนี่ยแหละพอไปเป็นผีแล้วไม่มีโอกาสไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ